สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาดู ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการ ปิด Talkback นะครับ รุ่น infinix นะครับ ที่ผมจะเอามา ให้ดูนี่ก็คือเป็น infinix Note 10 pro นะครับ อย่างเครื่องนี้มันสมมติว่าคนไปเล่นกดไปแล้วมันติด Talkback ครับ เราไปกดแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยครับ แล้วเราจะไปปิดยังไงนะครับ วิธีกดก็ให้กดไปทีนึงแล้วก็ติ๊ก2ทีนะครับไปกดกลับกดอะไรนะครับ เวลาเราจะไปก็ให้ไปอันดับแรกนะครับ เวลาเลื่อนให้เลื่อน3นิ้วนะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยฮะ กดกลับ กดกลับก็ให้กดแตะทีนึงแล้วกด2ทีนะครับ เลื่อน2นิ้วนะครับ2นิ้วหรือ3นิ้วก็ได้ จากนั้นให้มาเนี่ยครับ เราจะไปปิดใช่ไหมครับ เราก็มาตั้งค่านะครับ กดไปทีนึงแล้วก็ติ๊ก2ที จากนั้นเราก็ใช้2นิ้วเลื่อนขึ้นมาตรงคำว่า ฟังก์ชันพิเศษนะครับ กดทีนึงแล้วก็แตะ2ทีนะครับ จากนั้นก็ให้เรามานะครับล่างสุดนะครับ การเข้าถึงนะครับ พอการเข้าถึงก็จะเห็นกันว่าคำว่า Talkback นะครับ ก็ติ๊กเข้าไปนะครับ จากนั้นมันจะเปิดอยู่อย่างเงี้ยครับ ให้เราไปติ๊กทีหนึ่ง แล้วก็ติ๊ก2ทีปิด แล้วก็มันก็จะมีให้หยุดนะครับ อีก2ทีนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ในการเนี่ยมันก็จะเสร็จเรียบร้อย ในการปิด Talkback นะครับ แล้วก็กดกลับได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวไปทบทวนอีกทีนะครับ มันจะอยู่ตั้งค่าแล้วก็ไปที่ฟังก์ชันพิเศษนะครับ นี้ แล้วก็จะอยู่ที่ข้างล่างสุดนะครับ การเข้าถึงนะครับ แล้วก็อยู่ที่เนี่ยครับ Talkback นะครับ เข้าไป ถ้าเราไปเปิดไปปิดตรงนี้นะครับ เวลาการเปิดการเลื่อนให้ใช้2นิ้วหรือ3นิ้ว การ ก็ให้แตะ2ที อันนี้ผมจะเปิดให้ดูนะครับ เนี่ยตอนนี้มันเปิดเห็นไหมครับ เวลาจะกดกลับเราก็กด2ทีอย่างเงี้ยครับ เราจะกดเข้าตึ๊กแตะทีนึงก็2ทีนะครับ กดปิดก็แตะทีนึงก่อนแล้วก็ติ๊ก2ทีนะครับ เร็วๆนะครับ มันก็จะติ๊กให้หยุดนะครับ โอเค นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการปิด Talkback นะครับ ก็ใช้กับรุ่น infinix หลายๆรุ่นนะครับ มาเทียบใกล้ๆเคียงกันนะครับ ก็ไม่ต่างกันนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ